ครับถึงเวลาจะต้อง ซ่อมแล้ววันนี้มีปัญหาเรื่องหม้อน้ำนะครับ น้ำในถังน้ำเติมมันแห้งบ่อยครับ เลยมาให้ช่างดู เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เอาเชฟเข้ามาซ่อม ให้ช่างดูหม้อน้ำนะครับ นี่เชฟรุ่นนี้4 ประตู รถปี 2010 หม้อน้ำ <coughs> แห้ง น้ำสำรองแห้งบ่อย ตรงนี้แห้งบ่อยนะครับ อาการของ หม้อน้ำน้ำมันหมดเร็วนะครับ ตัวนี้เติมน้ำ3 วันหมด3 วันหมดเติมน้ำในถังทดลอง นี่มาหาช่างละ ช่างให้ดูว่าเกิดจากปัญหานี้ครับ นี่ครับเนี่ย น้ำซึม น้ำซึมน้ำรั่วตรงขอบตะเข็บ เห็นไหมครับ ขอบตะเข็บฝาบนหม้อน้ำนะครับ ขอบตะเข็บด้านบน ซึมครับ เห็นไหมครับซึม เนี่ยมันซึมนะครับ นี่คือตะเข็บเขา ซึมออกรอยตะเข็บ ปัญหาครับ ใช้มา11 ปี ยังไม่ได้ เปลี่ยนหม้อน้ำเลย
น้ำเปล่าเข้าไปน้ำเปล่าเข้าไป
อ๋อเติมน้ำเปล่าแล้ว
เพราะว่ามันก็จะจืดไปเลย แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ใส่เลย
อ๋อ ก็คือเรา ก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปอย่างเดียวแหละเพราะไม่ได้เปิดอันนี้ไว้ ช่างกำลัง ถอดหม้อน้ำครับ วันนี้เป็นหม้อน้ำใหม่ ชื่อช่างอะไรครับเนี่ย ขอชื่อช่างหน่อย
ช่างเชษ
ช่างเชษครับนี่ทำอยู่นี่เลยครับซอยกระทิงแดงเรา แนะนำมาได้นะ ข้างล่างเลยเขียวๆไปด้วย ขั้นตอนการถอด นี่มันเขียวเพราะไอ้ตัวนี้ ถอดฝาครอบบนฝาครอบล่างไม่ต้องถอดหรอมั้ง
ไม่ต้องถอดเดี๋ยวมันก็พอถอดสายมันก็หลุดข้างล่างแหละ
ของต่างช่วยกันดันออก ปึ๊บ ตัวนั้นแหละ จับตุ๊กติ๊ก
ติดได้ไงอินเตอร์นี่ว่า
ติดตัวไหน
เออ โอ้เดี๋ยว
นี่ออกเรียบร้อย ออกเรียบร้อยครับออกไม่ยาก ไม่บอกเคล็ดลับ นี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่มันรั่วตรงนี้ครับเนี่ย ซึมขอบบน ซึมขอบบนเนาะ ช่างบอกซึมขอบบนมันก็มีน้ำซึมออกมาจริงๆครับ ซึมขอบบนตรงนี้ เห็น นี่ตามตะเข็บตรงนี้เลยครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ต้องดูน้ำบ่อยๆช่างบอก ตอนนี้เปลี่ยนเลยดีกว่า เปลี่ยน ถอดหม้อน้ำออกแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ ถอด ท่อน้ำข้างล่าง แล้วก็มาถอดท่อน้ำตัวบน ก็ถอดน็อตออกแล้วก็ดึงออก เหมือนง่ายครับแต่ออกยากนิดนึง ช่องแค่นี้สำหรับใส่หม้อน้ำ รอยเย็นของเครื่องยนต์ มาแล้ว ใหม่ ไม่แกะกล่องเลยใช่ไหม ไม่แกะกล่อง
ไม่แกะกล่อง
ตรงรุ่นนะ ตรงรุ่นใหม่แกะกล่องช่างบอกแล้ว
ถ้าไม่แกะก็ใส่ไม่ได้
มา
ต้องแกะกล่อง
ซีรีส์อะไรเนี่ยอันเดียวกัน
เดี๋ยว เอาเข้าทางไหนกันนะ
เนี่ยช่างใหญ่เองเลยเนี่ย
ช่วยกัน
เข้าขอช่วยกันเหมือนเข้านู่นก็มาทำนี่ได้ <laughs> ลงแล้วแป๊บเดียว ใส่ แท่นยางนั่งแท่น เฮ้ยช่างทำไมถึงปิดหน้าเนี่ย ทำไมถึงปิดหน้า ไม่โชว์ความหล่อนะ
เดี๋ยวสาวๆ แอบมอง
แต่มันลำบากตรงความหล่อนี่แหละได้ไหม
ใช่ เติมน้ำยา
อันนี้ใช้น้ำยาของแท้เลยใช่ไหมช่าง น้ำยาอีซู เป็นน้ำยาสำเร็จรูปใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำยาสำเร็จรูป
ของอีซูซุโดยตรง
อ๋อสีเขียว นี่ ใช้2 แกลลอน 3 ลิตรเป็น6 ลิตรพอดีเนาะ ตัวเครื่องก่อนใช่ไหมครับ เป็นเสื้อไอเสียใช่ไหม
ฮะ
ถ้าเอามาแก้เท่าไหร่
ใช่
เอามาแก้ได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมเอามาแก้ ล็อกอยู่แล้ว น้ำหล่อเย็นคูแลนต์ อีซูซุ น้ำหล่อเย็นคนใส่ก็หล่อนะ
คนใส่ก็หล่อ
แต่หน้าตาไม่เห็นเนี่ยปิดไว้ มันจะบอกเขาสาวๆยังไงอ่ะ
เอาเบอร์โทรไป
เอาเบอร์โทรไปโอ้โห ร้ายกาจมากเลย แต่ช่างโสดนะโสดนะ
โสด
โสดแต่ไม่สด
ไม่สดสาวคนไหนมีปัญหาเรื่องหัวใจปรึกษาได้
เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ
ใช่
เป็นน้ำยาสีเขียว
ปรึกษาเรื่องรถได้
ปรึกษาเรื่องรถพูดให้มันจบหน่อยสิโอ้มันมีหลายคนสนใจอยู่ก็แย่งกันเด
แย่งกันแล้วก็หลอกแย่งเลยเนาะ
ถ้าเปิดหน้านี่ไม่ได้เลยนะเปิดหน้านี่ รับโทรศัพท์ไม่หวาดไม่ไหวแน่
น่าจะใส่
แต่มันมีน้ำอยู่แล้วล่ะผมเอาน้ำประปาเติมไปแล้ว
เอาน้ำที่เรากินเติมดีกว่า
เหรอ อันน้ำยาตัวนี้มันป้องกันอะไรบ้างครับเนี่ย
ป้องกันสนิม
ป้องกันสนิม เราผสมเองได้ไหม
ผสมเองได้ แต่ต้องใช้ของมันนะดีแล้ว
เหรอ
ของมันนะโดยตรงแน่นอนกว่า
ใช้ของเขาดีกว่าเขาผสมมาแล้วเนาะ
ใช่
เติมน้ำแล้ว ขั้นตอนการสตาร์ท อ๋อเพิ่มนิดนึง ช่างดูความเรียบร้อยครับตอนนี้ เราเติมน้ำเอ้าอ๋อน้ำยังอยู่ เติมเข้าไปใหม่ มันต้องเข้าไปไหลเวียนข้างในใช่ป่ะ
หน่อยนึงอาจจะน้ำจะหายหน่อยนึงครับ
ใช้น้ำดื่มเติมน้ำสะอาด ดีกว่าน้ำประปาเนาะ ล็อกฝาเรียบร้อย อันนี้ทำไมมันสั่นเป็นเจ้าข้าวอะไรเงี้ย ฮะ อันนี้ทำไมสั่นจัง
นี่แหละ
ช่างบอกงี้ละสั่นอย่างนี้แหละ โอเค ไปฝาครอบ ใช้กาวเสริมเข้าไปก่อน
ต้องให้กาวนี้ต้อง มันไม่ติดกับกาวหน้า
เหรอ เจอความร้อนแล้วมันออกได้เนาะ ได้หม้อน้ำใหม่ ได้หม้อน้ำใหม่ อันนี้สุดแล้วใช่ไหมมันอยู่ตำแหน่ง
อย่างเงี้ย
ขวาง ครับก็ ตั้งแต่เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่มานะครับ ประมาณ1 อาทิตย์ละจะมาดูว่า มันมีอาการเป็นยังไง เดี๋ยวดูกันเลยครับผม อ้าวเปิดฝากระโปรงเช็คกันเลย เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่มาได้1 สัปดาห์ครับมาเช็คดูก่อน อ้าว สีหม้อน้ำไม่เขียว สีน้ำไม่เขียว ไม่เขียวไม่เขียวเลย สปริงโอเคอยู่ ปิดไว้ ปิดไว้ก่อน หม้อน้ำสำรอง ถังสำรองครับ ถังสำรองใส่ จุดแม็ก โอเค แสดงว่าไม่มีการรั่ว ถังสำรอง โอเคอยู่ ก็สรุปว่านะครับการเปลี่ยนหม้อน้ำของ เชฟโรเลตคันนี้นะครับราคาหม้อน้ำบวกค่าแรงช่างคิด 2,700 แล้วก็ค่าน้ำยาหล่อเย็น2แกลลอนแกลลอนละ500 บาท ช่างก็ลดให้ไป200ก็มาเช็คดูครับสภาพโอเคมากครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชม ของช่องหมอนข้าง Channel นะครับผมก็จะนำเสนอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ